สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลศึกจ้าวมวยไทยทางช่อง สาม ประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็จะถ่ายทอดสดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานหนุ่มเมืองเกินร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามไว้ด้วยนะครับ หรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหูติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แปดแปดเก้าเก้า บี วาย หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ ห้า สอง นะครับก็มาดูที่คู่มวยที่จะขึ้นชกในวันเสาร์ที่ หนึ่ง สิงหาคมกันเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพื่อไทยพอพนมพรพบกับซับมณีเอนนี่มวยไทยนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ คู่ที่สองนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างวัชรชัยวจักรวุฒินะครับพบกับเพชรศรีนินสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับสำหรับคู่นี้ ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ คู่ที่สามนะครับจะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างสมิงดำชออัจฉรบูรณ์พบกับเทพทักษิณสอสอนสิงห์นะครับสำหรับคู่นี้ จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับ ก็มาดูคู่ที่สี่นะครับคู่ปิดท้ายของวันนี้นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าพบกับเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์นะครับ ก็มาดูคู่ที่หนึ่งกันก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพื่อไทยพอพนมพรนะครับพบกับซับมานีเอนนี่มวยไทยนะครับก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์เป็นมวยใหญ่นะครับมวยสูงยาวนะครับสำหรับคู่นี้ มาดูที่เพื่อไทยพอพนมพรนะครับหรือซุปเปอร์บิ๊กก้าวไกลยิมนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับปล้ำรัดมาตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าดันแทงนะครับมีลูกฟันศอกแรงนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับชนะน็อกยกสี่เพชรเมืองช้างสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับแล้วก็แพ้คะแนนอนุรักษ์ทีเด็ดเก้าเก้าล่าสุดก็ชนะคะแนนศิลาทองชห้าพยักมานะครับก็มาดูที่ฝ่ายน้ำเงินกันเลยนะครับ ซับมณีเอ็นนี่มวยไทยนะครับหรือโอเปกสบริสุทธิ์นะครับก็เป็นมวยเข่าพันดุนะครับมีลูกขวางหน้าปล้ำรัดมาตีร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรง หัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับมาดูฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้น็อกยกสามรักสมหมายวะบางกะปินะครับแล้วก็แพ้คะแนนเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมล่าสุดก็ชนะคะแนนสุขสวัสดิ์แสงมรกตมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เพื่อไทยพอพนมพรนะครับน่าจะเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับมาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างวัชรชัยวจักรวุฒินะครับ พบกับเพชรศรีนินสิทธิ์เชฟบุญธรรม ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับ มาดูที่วัชรชัยวจักรวุฒิกันก่อนนะครับ วัชรชัยวจักรวุฒินะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดกำแพงเพชร เป็นมวยเข่านะครับมีแข้งหน้าซ้ายที่หนักแรงนะครับปล้ำรัดมัดตีมีเข่าเหนียวแน่นยัดไส้มีหมัดมีศอกเสริม ปลายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับ มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้น็อกยกห้ายอดขุนศึกมราชภัฏ หมู่บ้านจอมบึงนะครับแล้วก็แพ้คะแนนนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรม ล่าสุดก็ชนะคะแนนหนึ่งพิชิตตวนเป๊มวยไทยมานะครับ ก็มาดูที่ฝ่ายน้ำเงินกันเลยนะครับเพชรศรีนินสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับหรือสายเลือดเพชรอู่ทองนะครับ ก็ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่อง วงในมีไล่แขน มีหมัดมีศอกเสริม อาวุธหลากหลายนะครับเตะหนักต่อยแรงร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับ มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะคะแนนเนตรพยัคฆ์สวนอาหารปีกไม้ แล้วก็ชนะคะแนนเด่นของชัยดาบรันสารคามล่าสุดก็แพ้คะแนนเจริญพร เจพาวเวอร์รูปภูเก็ตมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ บทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เพชรศรีนินสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่สามกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างสมิงดำชออัจจรบูล พบกับ เทพทักษิณสสอนสิงห์นะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับก็มาดูที่ฝ่ายแดงกันก่อนนะครับสมิงดำชออัจจรบูลนะครับ ก็เป็นนักมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีหมัดมีศอกสวน ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมมวยสมองมวยดีอาวุธหลากหลายนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับ แพ้คะแนนศักดิ์สิทธิ์ต่อเปี่ยมทรัพย์แปดริ้ว แล้วก็ชนะน็อกยกสี่เพชรเมืองศรีออตึกแดง ล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรสุนทรีจิตเมืองนนท์มานะครับก็มาดูที่เทพทักษิณสสอนสิงห์นะครับ ก็เป็นนักมวย ที่มีจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเป็นมวยเข่านะครับเหนียวแน่นมีลูกขวางหน้าปล้ำรัดมัดตีร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนเมธีสจต้อยแปดริ้วแล้วก็แพ้คะแนนชายล่าพอหลักบุญล่าสุดก็แพ้คะแนนเสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่สมิงดำชออัจจรบูลนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะ ไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่สี่นะครับคู่ปิดท้ายของรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าพบกับเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับก็มาดูที่วุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้านะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัด นครราชสีมานะครับ เป็นมวยขวานะครับ อายุ สิบหก ปี เป็นมวยรุ่นน้องนะครับ เป็นนักมวยประเภท จังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงครับ มีแข้งหน้าขวาที่ออกได้รุนแรง วงในมีจับเขย่าล็อกคอ เหนียวแน่น แข็งแกร่งแข็งแรง ยืนระยะได้ตลอด ห้า ยกนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับ แพ้คะแนน วังน้ำเขียวสออุสา แล้วก็แพ้คะแนนแสน ศรีสุริยันโยธิน ล่าสุดก็แพ้คะแนนแสนศรีสุริยันโยธินมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มาดูที่ฝ่ายน้ำเงินกันต่อนะครับ เด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับ เป็นนักมวยมาจากจังหวัดสงขลานะครับ เป็นมวยขวาอายุ สิบแปด ปี เป็นมวยรุ่นพี่นะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเดียวเช่นเดียวกันนะครับ เตะหนักต่อยแรง มีระยะหวังผลได้นะครับ วงในมีไล่แขนขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับ มีหมัดมีศอกเสริม มีศอกที่ออกได้อันตรายนะครับ ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรง หัวจิตหัวใจดีนะครับ ยืนระยะได้ตลอด ห้า ยกนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะคะแนนเพชรแสนคมสิทธิ์เจริญทรัพย์ แล้วก็ชนะน็อกยกสี่เพชรแสนคมสิทธิ์เจริญทรัพย์ ล่าสุดก็ชนะน็อกยกสี่ซุปเปอร์เจ เรืองพิชัยมวยไทยยิมมานะครับสำหรับคู่นี้นะครับ บทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับ ผมก็ยังชอบไปที่เด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับ น่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาสรุปคู่มวยของวันเสาร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันอีกรอบหนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ เพื่อไทยพอพนมพรนะครับ จะชนะซับมณี เอนนี่มวยไทยนะครับ คู่ที่สอง วัชระชัยวจักรวุฒินะครับ จะแพ้เพชรศรีนินสิทธิ์เชฟบุญธรรม คู่ที่สามนะครับจะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ สมิงดำชออาจารบูลนะครับ จะชนะเทพทักษิณสอสอนสิงห์นะครับ คู่ที่สี่นะครับ วุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าจะแพ้เด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานหนุ่มเมืองเกินร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามไว้นะครับ หรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหูติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แปดแปดเก้าเก้า บี วาย หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ ห้า ห้า สอง นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูล ศึกจ้าวมวยไทยทางช่อง สาม ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ